สวัสดีครับผมก็มาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมคลิปนี้ก็ เป็นการปล่อยต่องวดของลาวพัฒนาเลยครับผมของวันที่นะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็ก่อนไปดูเลขกันก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านรวยๆครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับผมก่อนที่ไปดูของวันที่ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็มาดูของวันที่ ยี่สิบสี่ ก่อนนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ก็ นะครับผมเข้าตัวเด่นนะครับ เก้า และ สาม นะครับผม แล้วก็เข้ารูดสามล่างนะครับผม ตัวเจาะไม่เข้านะครับผม แต่ก็ ยังได้รูดสามอยู่นะครับผมแล้วก็ เด่นบนล่างนะครับผม ให้ไปสี่ตัวนะครับสอง เก้า สาม ห้านะครับผมเข้าเก้า กับสามครับผม ขอ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เฮงๆรวยๆครับผมมาดูของวันที่ยี่สิบเจ็ดเลยครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับลาวพัฒนา เด่นบนล่างนะครับผมเลขนาคราชให้ไปเจ็ด หก สาม สี่นะครับ เจ็ดกับหกนี้บนนะครับผม สามกับสี่ล่างนะครับผม ก็ วางรูดไปนะครับบนหกนะครับจับคู่หก แปด หก ห้าเน้นที่หก แปดนะครับผม ส่วนล่างนะครับผมวางรูดไว้ที่สามนะครับผมจับคู่สาม แปด สาม ห้าครับผม ก็เน้นไปที่สาม แปดนะครับผม ก็ยังไงก็หวังว่านะครับผมจะเป็นช่องทาง เลือกให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพราะช่องเลขนาคราชของเราก็ไม่ว่าจะเป็นคลิปหวยใดๆก็ ไม่หลุดนะครับผมก็เข้านะครับเข้าทุกทุกคลิปนะครับผม อย่างฮานอยก็แตกๆไปนะครับผมทุกทุกวัน นะครับตัวรูดก็เข้าไปทีละเป็นสิบนะครับตัวเจาะวันนี้เข้าไปสองคู่นะครับก็แตกไปสิบ สี่สิบห้าเด้งนะครับส่วนลาวพัฒนาก็ไปดูคลิปเก่าได้นะครับผมไม่หลุดนะครับผม ก็มี เข้ารูดบนบ้างเข้ารูดล่างบ้างนะครับผม แต่ก็ไม่หลุดนะครับโดยสถิติส่วนมากก็จะไม่ค่อยหลุดหรอกครับผม ตัวเลขก็น้อยนะครับผมแต่ยังไงก็ เอาไว้ดูกับ ครูบาอาจารย์คนอื่นครับคลิปคนอื่นนะครับผมแต่สำหรับเลขทางราชนี่ก็ให้เลยครับปล่อยต่องวดนะครับผม เอาไว้พิจารณาครับผมสวัสดีครับ